ได้ไปศึกษาเรื่องของจิตวิทยารวมถึงคลุกคลีกับเด็กๆ เพราะว่าคุณบริหารโรงเรียนอนุบาลและประถมต้นๆ เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับกระแสสังคมเมื่อสัปดาห์ก่อนนะเนาะก็จะมีครอบครัวของคนดังที่เป็นดราม่าขึ้นมาว่า ในงานแต่งงานพ่อเลี้ยงจุ๊บปากลูกเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ว่ามันเหมาะหรือไม่เหมาะ เพราะตัวพ่อเด็กที่แท้จริงเขาก็ไม่พอใจ ซึ่งเรื่องนี้ฝั่งของพ่อเลี้ยงเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลยไปมากกว่าความรักด้วยความบริสุทธิ์ใจอย่างแท้จริงเอ็นดู แต่ก็ยอมรับในกระแสสังคมที่วิพากษ์วิจารณ์มา ฉะนั้นเราก็จะมาคุยกันเพราะพี่หนูดีบอกว่า การที่แสดงออกด้วยความรักกอดหอมเด็กหรืออะไรแบบนี้มันก็คือเป็นเรื่องที่ผู้ใหญ่แสดงออกแต่ในบางพฤติกรรม เราจะต้องดูลึกเข้าไปอีก เพราะ อาจจะเป็นการเขาเรียกว่าค่อยๆเลี้ยงต้อยนะเหมือน grooming ภาษาอังกฤษเขาจะใช้คำนี้ว่าให้เด็กคุ้นชินกับคำพูด หรือการกระทำแบบนี้จากผู้ใหญ่เพื่อในอนาคต เขาจะได้ตกมาเป็น ทูตสวาทกับเรา อะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่เลย คือต้องบอกว่าตัวเคสนะคะไม่แน่ใจว่ามีใครที่เพราะช่วงนี้เนาะเราก็มีแบบเรื่องราวข่าวอะไรมันเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้ทันข่าวนี้หรือเปล่าก็คือ มีเพิ่งมีงานแต่งงานเกิดขึ้นนะคะ คนที่แต่งเนี่ยก็เป็นคนดังนั่นแหละ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยค่ะปรากฏว่า ทางฝ่ายหญิงนะคะ ทางฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยเขามีลูกมาแล้วนะคะ น้องผู้หญิงกำลังน่ารักเลย อายุประมาณน่าจะ6-7 ขวบเนาะ ตอนที่เขาเดินส่งตัวเนี่ย คุณแม่ก็คือจุ๊บปากมีคนอุ้มลูกสาวนะคะ คุณแม่ก็จุ๊บปากน้องเสร็จแล้วเนี่ยคนอุ้มเนี่ยเขาถอยน้องกลับไปคุณแม่ค่ะจับแขนน้องดึงออกมาแล้วน้องก็จุ๊บปากนะคะ กับพ่อเลี้ยงนะคะ
อืม
ทีเนี้ยมันก็เกิดกระแสสังคมมันแตกออกเป็นสองฝั่งคือมันมาจากคุณพ่อของน้องก่อน ซึ่งเป็นคนดังเช่นกัน
ค่ะ
คุณพ่อของน้องเนี่ยเขาบอกเขาไม่โอเคเขาเป็นสามีเก่าเขาไม่โอเค ว่าพ่อเลี้ยงมาจุ๊บปากลูกสาวเขาได้ยังไงเขาไม่โอเคเลย
อืม
ทีนี้เนี่ยก็นั่นแหละสองฝั่งทุกคน คือฝั่งที่บอกว่าโอ๊ยคิดมากไปพ่อเลี้ยงเขาเอ็นดูเด็ก
ค่ะ
คิดเวอร์เกิน แต่อีกฝั่งหนึ่งเขาแบบว่าเธอไม่รู้จักคำว่า grooming เหรอ แล้วที่สำคัญที่สุดคือเจตนาของพ่อเลี้ยงกับคุณแม่แท้ๆเนี่ยจะเป็นยังไงไม่สำคัญสำคัญคือมันไม่ใช่
อืม
เด็กเป็นคนอยากทำมันเป็นผู้ใหญ่เป็นฝ่ายที่บังคับให้ทำ
อืม
แล้วก็เด็กก็ทำไปตามน้ำซึ่งอันเนี้ยมันทำให้เด็กเนี่ยไม่ให้เกียรติแล้วก็ไม่เข้าใจเรื่องของขอบเขตร่างกายตัวเอง ส่วนตัวหนูดีในฐานะครูเห็นเคสเนี่ยก็คือ รับไม่ได้เลย เพราะว่าในฐานะครูนะคุณปูเป้
เหรอ ค่ะ
สิ่งที่ดิฉันกลัวที่สุดก็คือพ่อเลี้ยงล่วงละเมิดลูกศิษย์ดิฉันที่เป็นลูกสาวนั่นแหละแล้วดิฉันอะ เด็กหนูดีอะเข้าโรงเรียนมาตั้งแต่1 ขวบ6 เดือนคือเราซีเรียสตั้งแต่นั้นแล้วเอาไว้เผื่อใครยังไม่รู้ไม่ใช่คนที่ต้องเป็นโรคประสาทเหมือนเจ้าของโรงเรียนแบบหนูดีนะหนูดีนี่คือเป็นโรคประสาทไปเลยนะเรื่องนี้เพราะต้องเรียนมาเรื่องนี้เลยนะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เด็กอายุน้อยที่สุดเด็กผู้หญิงที่ถูกล่วงละเมิดทางเพศแบบสอดใส่นะ
อืม
อายุน้อยที่สุดคืออะไรนะคะเด็กยังมีรกติดอยู่ค่ะเด็กมีสาย รกติดอยู่กับคุณแม่
Oh my god!
นั่นคือเคสจริงที่เกิดขึ้นและมีการ document เพราะฉะนั้นอย่าบอกว่าคนที่กลัวเป็นโรคประสาทเพราะว่าเป็นโรคประสาทไม่ใช่อยู่ดีเป็นโรคประสาทค่ะ
ค่ะ
เราเป็นโรคประสาทเพราะมันมีเคสจริงเกิดขึ้นตอนดิฉันรู้หนแรกดิฉันอึ้งนะดิฉันช็อกดิฉัน stun ทำตัวไม่ถูกนะคุณปูเป้
คือในเคสต่างประเทศเนี่ยก็มีมาให้เราได้แบบอึ้งกันบ่อยๆอะนะคะคืออย่างล่าสุดที่
อืม อืม
generation น้องๆ น่าจะรู้จักพระเอกนักแสดงที่ชื่อว่าแอรอนเทเลอร์จอห์นสันซึ่งตอนนี้เขาก็อายุอานามแบบ
อืม
30 กว่าแล้วล่ะ แต่ตอนที่เขาแสดงหนังเรื่อง Kick Ass เนี่ย ตอนนั้นแอรอนอายุประมาณ 17-18 พี่หนูดี
อ่า
และเขาได้พบกับผู้กำกับหญิง
อ่า
ซึ่งปัจจุบันเป็นภรรยาของเขา
อืม
ผู้กำกับหญิงคนนี้อายุมากกว่าเขา
อ๋อ
23 ปี เท่ากับตอนนั้นแอรอนยังเป็นเยาวชนถูกไหมคะ อายุ 17-18 ผู้กำกับอายุ
โอ้
41 แล้วก็แต่งงานมีลูกแล้วด้วยนะ แต่ไปไปมามาก็มีการสานสัมพันธ์ ซึ่งช่องว่างระหว่างอายุแบบเนี้ยหลายๆคนก็มองว่าภรรยาที่ชื่อแซมอ่ะก็น่าจะมีพฤติกรรม grooming หรือไม่ แต่ปัจจุบันเขาก็แต่งงาน ถ้ามาดูในปัจจุบันมันจะเหมือนครอบครัวปกติว่าโอเคผู้หญิงอายุมากกับสามีอายุน้อย แต่ถ้าเราย้อนไทม์ไลน์กลับไป มันก็แอบขนลุกอยู่เหมือนกัน
มากเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยหนูดีก็เพิ่งคุยกับพี่โพในประเด็นนี้นะว่าคนอายุห่างกันเท่าไหร่ถึงจะโอเคในการที่จะมีความรักความสัมพันธ์มุมมองของหนูดีกับพี่โพก็ต่างกันนะแต่ว่าประเด็นคือมันมีเรื่องของอายุห่างกันกับมันมีเรื่องกับอายุตอนเจอกันครั้งแรก
ค่ะ
ถูกป่ะอย่างสมมุติผู้หญิงอายุ60จะเป็นแฟนกับผู้ชายอายุ90
อืม
คนก็อาจจะมองเออเขาก็เป็นแบบว่าสวกันแล้วอ่ะเขาเกษียณเกษียณโอ้ยเขาได้มีคนดูแลตอนแก่แต่สมมติว่าในอายุห่างกันแบบ30
ใช่ ค่ะ
ปีอย่างเงี้ย
อืม
อ่า แล้วมันกลายเป็นผู้หญิงอายุ20เออแล้วผู้ชายอายุ50ล่ะ
ค่ะ
ผู้หญิงอายุ19แล้วผู้ชายอายุ49ล่ะ
อืม
ใช่ป่ะคะอย่างเคสล่าสุดเราจะมีเคสของทนายดังอย่างเงี้ยอ่ะสมมุติว่าเขาทางฝั่งทนายไม่ได้มีภรรยาและลูกอยู่
ค่ะ อืม ค่ะ
และทั้งสองคนเป็นคนโสดอะ
อืม
สังคมจะรู้สึกโอเคไหม ที่เด็กผู้หญิงที่ยังเพิ่งหลุดคำว่าเยาวชนมานิดเดียวเนี่ย 4 เดือนนะตอนที่เขาเจอกันตอนนั้น18
ค่ะ อืม
ปี4 เดือนเนาะ เออโอเคหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนอะสมองโตเต็มวัยอายุประมาณ25เนาะ
ค่ะ
ไม่ใช่18
ค่ะ
แต่ว่าเนี่ยมันมีอะไรที่เราต้องคิดหลายอย่างแต่อันที่น่าสนใจในเรื่องของเคสจูบปากลูกเลี้ยงที่เป็นลูกสาวอายุ6ขวบอย่างเงี้ย
ค่ะ
ดิฉันก็อยากจะบอกทุกคนบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเวลาที่เราอะค่ะศึกษาเรื่องการ grooming เด็กเนี่ยซึ่งดิฉันต้องศึกษาดิฉันเป็นครูการ grooming เด็กเนี่ยมันทำตั้งแต่อายุน้อยๆนะคะเคสแบบคือจนพี่โบบอกหนูดีเหมือนกลายเป็นคน
อืม
toxic เรื่องนี้ไปเลยเพราะหนูดีคือแบบ hyper aware มาก
ขออนุญาตสอบถามพี่หนูดีก่อนจะพูดข้อที่หนึ่งย้อนไปนี่คือเป็นเคสอมตะนิรันดร์การคุณผู้ฟังน่าจะรู้จักผู้กำกับคนนี้ดีวูดดี้แอลเลน
หนึ่ง ค่ะ ค่ะ
คุณทราบใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวดิฉันเล่าคร่าวๆวูดดี้แอลเลนก็คือแต่งงานกับภรรยาก็คือแต่งกับเมียฝรั่งนั่นแหละแล้วก็ไปรับเด็กเอเชียมาเป็นลูกบุญธรรม
โอ้โห โอ้โห
ชื่อว่าคุณซุนยีก็เป็นเด็กเอเชียหน้าเอเชียก็คือเลี้ยงเหมือนพ่อลูก
อือหือ
แล้วกลายเป็นว่าพอซุนยีเติบโตมา ก็แต่งงานกับวูดดี้แอเลนซึ่งมีอายุต่างกันถึง35ปีอันนี้มันคือตัวอย่างชัดเจนของการ grooming หรือไม่
แล้วประเด็นคือที่เหตุมันโป๊ะแตกขึ้นมาสำหรับใครที่เกิดไม่ทันเนี่ย
ค่ะ
ภรรยาที่เป็นแม่ที่ adopt ที่เป็นคนรับเลี้ยงเด็กคนนั้นเข้ามาตามกฎหมายอะนะคะลูกสาวคุณแม่ที่รับเลี้ยงลูกสาวมาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
ก็คือเขาไปเจอภาพนูดของลูกสาวเขาอายุประมาณ17-18อยู่ในลิ้นชักในบ้านใครถ่ายก็สามี
อืม ตอนนั้นเป็นยุคฟิล์มตอนนั้นไม่ใช่กล้องดิจิตอลไม่มีอินเทอร์เน็ตด้วย
ใช่มันก็เลยแบบเรื่องมันก็เลยซาซาไปแต่ใครที่อยู่ยุคนั้นน่าจะจำกันได้ แล้วก็ แต่ว่ามันก็มีเคสเรื่องกฎหมายคุณปูเป้ดิฉันเพิ่งไปดูเปิดเคสเรื่องเนี้ยล่าสุดเลย
เออ ค่ะ
เขาบอกว่าแต่วูดดี้ อัลเลนไม่ใช่พ่อเลี้ยงนะ เพราะว่าภรรยาคือมิยาเนี่ยคือคุณมิอาเนาะ
ค่ะ
ก็คือรับเลี้ยงเด็กคนนี้ร่วมกับสามีเก่า เท่ากับว่าวูดดี้ อัลเลนก็คือเป็นชายคนหนึ่งอิสระโดยไม่ได้เกี่ยวพันทางกฎหมายกับเด็กคนนี้แต่ว่าเห็นเด็กคนนี้มาตั้งแต่ยังเป็นตัวเล็กๆตัวน้อยๆนั่นแหละ ก็คือทีนี้
อืม
grooming คืออะไร grooming เนี่ยนะหลายๆคนที่ไม่ได้เป็นครูอนุบาลอย่างดิฉันเนี่ยอาจ
ค่ะ
จะเห็นแล้วแบบอุ๊ยผู้ใหญ่เขาแค่เอ็นดูหรือเปล่า grooming เริ่มจากหนึ่งให้ขนม ให้เงินรางวัลพิเศษให้สิทธิพิเศษเช่นสมมุติคุณเป็นพ่อเลี้ยงเอางี้เลยนะเคสคลาสสิกนะแต่งงานแล้วพวกนี้นะพวกใคร่เด็กเนี่ยมันจะชอบแต่งงานกับแม่ที่มีลูกสาวเพราะอะไรรู้ไหมแม่สวยแค่ไหนลูกสาวมันต้องสวยกว่าเพราะลูกสาวคือเวอร์ชั่นของแม่ที่ออกกว่าเอาเข้าใจง่ายๆแบบนี้เลยนะทุกคน
นี่มันโลลิต้ามากๆเลยนะ
มาคุณปูเป้แล้วถ้าใครศึกษาเรื่องนี้ดิฉันแบบเรียนครอบครัวศึกษากันตอนอยู่อเมริกาเรียน Family Studies ก็ต้องเรียนวิชาที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันภัยพวกใคร่เด็กเนี้ยแหละแล้วจะบอกว่าทุกคนมันจะเริ่มแบบ innocent จริงๆโอ้ที่ฉันควรทำคลิปนี้จะโดนปิดกั้นไหมเนี่ยก็คือ สมมุติว่าคุณแต่งงานเข้าไปกับแม่เลี้ยงเดี่ยวใช่ปะเขามีลูกชายสองลูกสาวหนึ่งแต่เป้าหมาย target คุณคือลูกสาวถูกไหม
ค่ะ
คุณจะทำอย่างนี้เด็กอายุประมาณ6-7ขวบแต่ว่าทรงสวยออกและ6-7ขวบนี่เห็นละจริงๆนะเอาเด็กทรงสวยนะ2ขวบเห็นละคุณปูเป้ขวบหนึ่งก็เห็นเพราะเด็กจะตาหวานเด็กจะตัวขาวเอาแบบว่า
อืม ค่ะ
beauty standard เนาะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราจะจับโจรเราก็ต้องคิดแบบโจรถูกไหมดิฉันก็ต้องคิดแบบว่า back engineer มาว่าเราเป็นพวกใครเด็กวิธีการของเขานะคะอันดับแรกเลยนะให้ขนมเสร็จแล้วเนี่ยจะให้สิทธิพิเศษเช่นไอ้พวกลูกชายเนี่ยต้องไปนอนตรงตามเวลา2 ทุ่มทุ่มหนึ่งต้องเข้านอนละ
อืม
แต่ทางลูกสาวเนี่ยน้องเป็นเด็กน่ารักน้องเป็นเด็กเก่งเดี๋ยวช่วยคุณพ่อล้างจานสิคะหรือว่าเดี๋ยวมาอ่านนิทานคุณพ่ออ่านนิทานให้ฟังหรือว่าแยกอ่านนิทานคนละห้องโอเค
นั่งตักอะไรอย่างเงี้ยไอ้เรื่องนั่งตักหลายๆคนเนี่ยก็คนไทยก็บอกว่าคิดมากนั่งตักคุณหนูดีมีคำแนะนำอะไร
นั่งตัก ไม่ค่ะ มีคำแนะนำอะไรกฎหมายอเมริกันห้ามครูเอาเด็กนั่งตักอะค่ะคิดดูสิคะว่ามันเป็นการ grooming ที่ผิดกฎหมายอะค่ะ
อืม
การเอาเด็กดิฉัน ทำงานและฝึกงานเป็นครูในโรงเรียนอนุบาลที่อเมริกาห้ามเอาเด็กนั่งตัก ผิดกฎหมาย
โดยเด็ดขาด
โดยเด็ดขาดแล้วรู้ไหมว่าเพราะเวลาเราอ่านนิทานเราจะเด็กนั่งตักเรารู้ไหมว่าตอนแรกอ่ะเขาแค่ผิดกฎหมายเฉพาะครูผู้ชายเวลาอ่านนิทานเนี่ยหนูดีเป็นครูผู้หญิงเนี่ยจะเอาเด็กผู้ชายหรือผู้หญิงอนุบาลมานั่งตักได้แล้วเอาอ่านนิทานทุกคนนึกภาพนะเด็กจะซ้อนนั่งนั่งทับอยู่บนอกเราค่ะเราก็อ่านนิทานอยู่ไกลๆเราอ่านนิทานให้เด็กฟังท่านั้นอ่านได้ถ้าเป็นครูผู้หญิงแต่ครูผู้ชายทำไม่ได้ตอนแรกดิก็งงโอ้ทำไมมันมีการแบ่งแยกเพศเรื่องนี้ประมาณ20ปีแล้วเนาะตอนหลังครูผู้หญิงก็เอาเด็กนั่งตักไม่ได้ค่ะ การนั่งตักเป็นการ grooming ที่ผิดกฎหมายในอเมริกาทุกคนคิดดูว่าการนั่งตักมันรุนแรงแค่ไหนเนาะอ่ะทีนี้เนี่ย มันมีเคสในอเมริกาเป็นเคสใหญ่เลยนะคะที่คุณพ่อเลี้ยง ข่มขืนลูกเลี้ยงที่เป็นผู้หญิงแต่เคสเนี้ยเขามีลูกชายสองคนแล้วเด็กผู้ชายโดนให้นอนเร็วและเด็กผู้ชายสองคนนะเขาจะคุยกันตลอดเลยว่าเนี่ยแบบไม่ยุติธรรมเลยพ่อรักลูกไม่เท่ากัน blah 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 มารู้ตอนโตว่าน้องสาวตัวเองโดนข่มขืนมาโดยตลอดอย่างต่อเนื่องเกือบ10 ปีนะคุณปูเป้ พี่ชายสองคนคือเป็นบ้าไปเลยอะเป็นบ้าไปเลยแบบตอนที่รู้เรื่องอะเขาออกจากบ้านเขารู้เรื่องในบ้านนะคะ
อืม อืม
รู้เรื่องในบ้านพร้อมกับคุณแม่และน้องสาวตัวเองเชื่อไหมว่าพี่ชายสองคนน่ะขับรถออกจากบ้านไปเลยตอนนั้นเป็นหนุ่มๆแล้วเนาะออกจากบ้านไปที่ทำงานพ่อเลี้ยงค่ะแล้วไปซ้อมพ่อเลี้ยง
อืม ค่ะ
อันนี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นแค่จะบอกว่าการจุ๊บปากเนี่ยการเอาเด็กนั่งตักการลูบหัวการให้ขนมการทำอะไรที่มีการพัวพันร่างกายเนี่ย หนูดีอยากจะบอกว่ามันสามารถเป็นการ grooming ได้แต่ว่าเชื่อไหมว่าสังคมอ่ะจะชอบพูดว่าเขาเอ็นดูเด็กเขาไม่ได้ตั้งใจอย่าคิดมากพูดได้เลยว่าสังคมที่คิดมากแบบสุดๆในเรื่องของ การ ขอบเขตร่างกายของเด็กทั้งชายและหญิงเด็กผู้ชายก็ถูกล่วงละเมิดได้นะคะ
ค่ะ
จะเป็นสังคมที่เด็กปลอดภัยค่ะอย่าเป็นสังคมที่คิดน้อยค่ะจงเป็นสังคมที่คิดมากโดยเฉพาะที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องความปลอดภัยของร่างกายเด็กเชื่อไหมว่าหลายๆเคสนะคะในการฟ้องหย่าในอเมริกาค่ะถ้ามีลูกสาวพ่อแท้ๆเนี่ยจะสู้สุดชีวิตเลยเพื่อเอาลูกสาวไปเลี้ยงเพราะเขากลัวเรื่องพ่อเลี้ยงเนี่ยแหละ เพราะคนเนี่ยบางทีจะคิดนะคะซึ่งหนูดีเป็นผู้หญิงที่โตมากับแม่เลี้ยงเดี่ยวเชื่อไหมว่าคุณแม่หนูดีไม่ยอมแต่งงานใหม่
อืม ค่ะ
ยอมที่จะไม่มีคู่ใหม่
อืม
เพราะกลัวเรื่องพ่อเลี้ยงลูกเลี้ยงเนี่ยแหละ
อืม
ฟังแล้วคุณปูเป้คุณในมุมคุณปูเป้มองว่าดิฉันคือ โรคประสาทกินเกินไปหรือเปล่า
ไม่หรอกเพราะว่าก่อนที่คุณจะพูดเนี่ยสังคมเขาก็มีการแสดงความคิดเห็นในแนวนี้เหมือนกันว่าเออมันไม่เหมาะสมหรืออะไรแบบนี้แต่ทีนี้พอในฐานะคุณผู้ฟังที่เขาอาจจะแบบเบิกเนตรว่าไอ้ grooming มันเป็นอย่างนี้เหรอเขาก็มองว่าเอ้าแต่เด็กก็ต้องการความรักแบบการสัมผัสโอบกอดลูบหัวมันก็ให้ความรู้สึกที่ดีเหมือนผู้ใหญ่เอ็นดูเด็กแบบโอ๊ยเด็กดีนะลูกอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราจะแสดงความรักต่อเขาอย่างไร เพราะว่าถ้าเด็กเล็กมากๆเขาก็ฟังไม่รู้เรื่องเขาสัมผัสได้จากการแสดงออกทางร่างกายไงพี่หนูดี
ก็ต้องให้คุณแม่เป็นคนทำค่ะหรือญาติผู้หญิงอันนี้ต้องบอกนิดนึงเลยนะคะแม้กระทั่งพ่อแท้ๆเนี่ยพอถึงอายุหนึ่งเช่นเริ่มขึ้นประถมแล้วเนี่ยก็จะอาบน้ำกับลูกสาวไม่ได้จะเป็นคนทำความสะอาดอวัยวะเพศของเด็กไม่ได้ ต้องบอกว่าโรงเรียนหนูดีอะค่ะ มีทั้งครูผู้ชายและครูผู้หญิงแต่ว่าโรงเรียนเราอะค่ะเนื่องจากเด็กเล็กคนที่จะเปลี่ยนผ้าอ้อมอาบน้ำและอะไรต่างๆให้เด็กได้จะเป็นครูผู้หญิงเท่านั้นเท่านั้นเลยจริงๆ เพราะว่า เพื่อความปลอดภัยของเด็ก เพราะฉะนั้นนะคะในการที่เราจะให้ความรักกับเด็กอะค่ะมันให้ความรักได้หลายแบบแต่ถ้าในบ้านนั้นมีผู้ใหญ่ฝ่ายหญิงอยู่ด้วยเนี่ยผู้ใหญ่ฝ่ายชายถ้าเป็นพ่อเลี้ยง ไม่ต้องไปแตะเนื้อต้องตัวของลูกสาวเขาส่วนถ้าเป็นพ่อแท้ๆคุณรู้อยู่แล้วคุณจะทำยังไงเนาะพอถึงอายุหนึ่งนะคะก็ช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมอะไรอย่างเงี้ยตอนเด็กๆช่วยเปลี่ยนผ้าอ้อมได้แต่พอเริ่มมีลักษณะทรงที่เอาจริงๆ cut off นะคะของหนูดีนะประมาณอนุบาล3ป.1นะดิฉันก็ไม่ได้สบายใจให้คุณพ่อแท้ๆเนี่ยเป็นคนทำความสะอาดอวัยวะเพศของลูกสาวยกเว้นกรณีที่เป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวและมีความจำเป็นที่จะต้องดูแลในลักษณะนั้นแต่ว่าต้องบอกว่า ทุกคนเคสพ่อแท้ๆล่วงละเมิดลูกสาวเราก็เจอมาแล้ว คือดิฉันเน้นแบบว่า คิดมากไว้ก่อน อันนี้ต้องบอกในฐานะครูเนาะเพราะว่าคนเรารู้หน้าไม่รู้ใจเนาะคุณปูเป้คุณผู้ฟัง
ค่ะ ก็ต้องย้อนไปว่าคนที่คิดเยอะหมายถึงสังคมต่างประเทศเนี่ยเขาก็มอง จำได้เลยตอนนั้นเดวิดเบคแฮมกับลูกสาวคนเดียวของเขาน้องฮาร์เปอร์แล้วเดวิดเนี่ยก็จะแบบโพสโซเชียลมีเดียอะไรของเขาเนี่ยแหละว่าเออรักลูกสาวแล้วก็แบบจุ๊บปากพ่อลูกจุ๊บปากกันแต่มันเป็นจุ๊บแบบจุ๊บจุ๊บแป๊บเดียวนะแต่คือคนก็มองว่าเดวิดคุณไม่เหมาะคุณไม่ควรทำแบบนี้ซึ่งเดวิดก็พยายามอธิบายว่าคนที่คิดแบบนั้นนะคือจิตใจสกปรกเพราะนี่คือการแสดงออกของเขาที่เขาอ่ะเขาก็จุ๊บลูกฮาร์เปอร์ลูกสาวคนเล็กของเขามาแต่อ้อนแต่ออกแบบนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้น
โอ้
เขาไม่ได้คิดอะไรเกินเลยแต่คือเด็กมันก็โตขึ้นไง
ใช่คือต้องบอกนิดนึงนะคุณผู้ฟังถ้ายังไม่ได้เคยเห็นเคสพวกนี้นะคะการจุ๊บปากเด็กอะไปโดนอะทุกคนรู้ไหมว่าเด็กโรงเรียนหนูดีอะกว่าที่จะฉีดวัคซีนครบอะที่หนูดีทำไมต้องรับประมาณ1 ขวบครึ่งก็เพราะว่ากว่าจะฉีดวัคซีนครบอะมันใช้เวลาเป็นปีเลยทุกคนแล้วมันมีเคสผู้ใหญ่นะคะไปจุ๊บปากเด็กแล้วผู้ใหญ่อะค่ะเป็นเฮอร์ปีสแล้วเด็กอะค่ะในวัยหลักเดือนเนี่ยเขาโดนเชื้อนี้เข้าไปของผู้ใหญ่ไม่เป็นไรหรอกโหภูมิต้านทานคุณแข็งแรงดังหินผาเนาะพวกเราเนาะผ่านอะไรมาไม่รู้เท่าไหร่ แต่เด็กอะภูมิต้านทานก็ยังไม่แข็งแรงแค่หวัดอะเขาอะก็ยังติดจนสามารถเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เคสนั้นนะคะที่จุ๊บผู้ใหญ่จุ๊บปากแบบเบาๆไม่ใช่ดูดปากนี่นะจุ๊บปุ๊บเบาๆอย่างเงี้ยเด็กตาบอดเลยคุณปูเป้ตาบอดข้างหนึ่ง
ค่ะ เออ เป็น จากอะไรคะไวรัสเริมเหรอเพราะเริมก็ติดได้
นะคะ ใช่ค่ะไวรัสเริม
ว้าย
ติดได้ คุณเด็กบางคนนะเป็นเริมแล้วเริมมันเป็นโรคที่น่ารำคาญตรงที่ว่ามันเป็นหายหายตลอดชีวิตมันจะมีภาวะเรียกว่า dormant เนาะ dormant ก็คือมันจะสงบอยู่ในร่างกายแต่มันไม่ได้หายไปเหมือนพวกเชื้อสุกใสอะไรประมาณนี้คือเชื้อในตระกูลคล้ายๆกันทีนี้เนี่ยเด็กเล็กเขาห้ามจุ๊บปากเลยแล้วทีเนี้ยพ่อแม่
ค่ะ
เราคลอดออกมาเรานู่นนี่นั่นเราใช้ชีวิตกับเขาแต่เราไปจุ๊บปากเขาอันนี้ก็ไม่เหมาะสมในมุมหนูดีเป็นครูนะคะเพราะว่า
อืม
ตอนนั้นคุณอาจจะเป็นหวัด ที่สำหรับคุณไม่ได้รู้สึกอะไรมากเพราะคุณชินชาแต่เด็กอ่ะมันคือเขาแบบวัคซีนก็ยังไม่ครบไงทุกคนเพราะฉะนั้นการจุ๊บปากเด็กอ่ะส่วนตัวนี้ก็ไม่โอเคอยู่แล้วแต่ถ้าเป็นพ่อแม่บางทีเราก็ห้ามยากแต่ถ้าเป็นญาติเป็นเพื่อนเป็นคนอื่นที่เอ็นดูนี่คือห้ามจุ๊บปากเด็กเด็ดขาดแต่จะบอกว่าอะไรรู้ไหมอะไรรู้ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คนไทยนี่ดีมากนะฝรั่งชมเยอะมากเรื่องไม่จุ๊บปากเด็กมีฝรั่งที่เอาลูกเล็กมาเที่ยวเมืองไทยแล้วเขาบอกว่าคนไทยในร้านอาหารน่ะชอบเอาเด็กไปอุ้มนู่นนี่นั่นเขาถ่ายคลิปไว้หมดเลยนะเขาบอกว่าคนไทยไม่จุ๊บปากเด็ก
อืม เออ ค่ะ
เขาบอกว่าลูกสาวเขาเด็กลูกชายเขาไม่เคยโดนจุ๊บปากในประเทศไทยหมายความว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่มีความรู้เรื่องไม่จุ๊บปากเด็ก
ใช่ ไม่แล้วมันไม่ใช่ประเพณีที่เราทำกันนะแบบจูบเหมือนในหนังอะมันไม่ใช่ทีนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนอย่างคุณนวพรก็พิมพ์มาบอกว่า
เออดิฉันประทับใจนะ เออ
มีไปข้างนอกเที่ยวสวนสนุกแล้วก็มีผู้ใหญ่เนี่ยมาขออุ้มเพราะว่าลูกน่ารักแต่พ่อแม่ก็ไม่สะดวกผู้ใหญ่คนนั้นก็ฟึดฟัดเหมือนกับทำไมเรื่องเยอะซึ่งคุณไม่ต้องไปแคร์นี่คือลูกของเราคุณมีสิทธิ์ได้อย่างปูเป้เนี่ยเจอกับหลานน่ารักเชียวลูกครึ่งนะดิฉันก็คืออุ้มแต่ดิฉันน่ะไม่ได้ไปหอมหรือว่าแบบไปจุ๊บหรืออะไรเลยเพราะเรารู้ไงว่าแบบเอ๊ะเราอาจจะมีเชื้ออะไรหรือเปล่าหรือว่าบางทีเนี่ยเด็กน่ะเอาหวัดมาติดผู้ใหญ่งอมแงมก็มีฉะนั้นเราก็แค่อุ้มแล้วก็เอ็นดูลูบๆอะไรผ่านๆเราไม่ใช่แบบพ่อแม่ที่จะต้องไปแบบใกล้ชิดดิฉันเข้าใจว่าความหมั่นเคี้ยวน่ะมันมีใช่ไหมกับหมากับแมวเลยยังอยากจะกัดหูมันน่ารักเด็กมีกลิ่นหอมอยากจะสูดไซคุณต้องห้ามใจนะจุดนี้ไว้ด้วย
อืม ใช่แล้วคุณพ่อคุณแม่มีสิทธิ์ไม่อนุญาตเลยค่ะจะบอกว่าเป็นเรื่องปกตินะคะที่พ่อแม่จะไม่อนุญาตพ่อแม่สมัยเนี้ยเขามั่นใจในสิทธิ์ตัวเองเขารู้สิทธิ์ของตัวเองและลูกเขาไม่ให้จับอย่าว่าแต่เด็กเลยคุณดิฉันเป็นคนชอบหมาดิฉันชอบไปเดินสวนสาธารณะแบบเบญจกิติที่มันมีโซนหมา
เออ ฮะ ใช่
ถ้าดิฉันเห็นหมาน่ารักอะดิฉันจะไปยืนใกล้ๆดิฉันจะถามเจ้าของว่า
จับได้ไหมอืม
ขออนุญาตค่ะ จับน้องได้ไหมคะเพราะดิฉันเคยไปถามเจ้าของหมาคนหนึ่งว่าขอโทษนะคะตัวผู้หรือตัวเมียเขามองแรงดิฉันแล้วบอกว่าผู้หญิงค่ะ ดิฉันก็จะเลิกถามตัวผู้ตัวเมียเพราะบางคนเขา identify ลูกเขาเป็นแบบลูกสาวลูกชายนะไม่ใช่ตัวอะไรเงี้ยื
อ ม
คือเรื่องมัน sensitive นะทุกคนเราก็ต้องให้เกียรติเจ้าของที่แท้จริงเรามันก็แค่คนนอกเนาะอืม
ค่ะก็หวังว่าจะได้ประโยชน์จากการได้รับทราบเทคนิคในการ grooming ถ้าฟังไม่ทันฟังย้อนหลังได้นะคะใน YouTube ของเราขอบคุณพี่หนูดีนะคะแล้วคุยกันสัปดาห์หน้าลาไปก่อนสวัสดีค่ะ